สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดู ผลออกก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้านะครับของวันที่ 28 ผลออก 39286 นะครับ ออก 39286 ก็เข้าที่เลข 8 เนาะตอนเช้านะครับส่วน ตัวเจาะเน้นใน 83 ไม่มา 86 นะครับ มา 86 ก็ถือว่าแนวทางเข้าเนาะวิ่งรูดเลข 8 86 นะครับ ก็มาดูรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผลออก 55373 ออก55373 ก็วันนี้ก็ถือว่า หลุดเนาะนะครับให้ 8 มา 7 แต่ตัวประกบเข้าที่เลข 3 ได้แค่ 83 ผมเอา 7 ไปไว้หลักร้อย ครับ ก็ถือว่า หลุดเนาะนะครับสำหรับรอบบ่าย ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยสำหรับรอบบ่าย ครับก็มาตามกันต่อนะครับแนวทางในวันที่ 29เรามาดูวันที่ 29 นะครับ ที่ 29 เดือน 10 2568เรามาดูรอบเช้าก่อนนะครับ นี่เช้านะครับ VIP วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ 3 กับ 4 นะครับ เลขเด่นนะครับ 3 4 ก็เน้นในที่เลข3นะครับใครชอบเลข4จับที่เลข4เนาะเน้นในที่เลข3ครับส่วนตัวประกบ890 890นี่คือตัวประกบนะครับ เรามาดูชุดที่ผมจะจับให้นะครับก็จะจับให้ที่38 39แล้วก็30กับ38 39 30 3ตัวผมจับให้ที่8 3 0 830นะครับสำหรับรอบเช้า ชุดที่ผมเน้นให้ก็คือ30นะครับ30ครับไปที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กลับไปกันต่อที่ รอบบ่ายนะครับ รอบบ่าย VIP นะครับ วันนี้เลขเด่น ได้ตัวเดียวกันนะครับเลขเด่น3 4เลข3แล้วก็เลข4ก็เน้นในที่เลข3เหมือนกันนะครับ เน้นในที่เลข3ส่วนตัวประกบนะครับตัวประกบได้6 7 8ตัวประกบได้6 7 8เรามาดูตัวเจาะนะครับผมเจาะให้3ชุดเนาะก็จะเป็น36 37 38ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับไว้ที่ 1 3 6คือจุดนี้นะครับ36ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 29 นะครับ 29 เดือน 10 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ